ธานอาเซียนได้แถลงผลการประชุมหารือถึงปมขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาโดยทั้งสองฝ่ายมีมติร่วมกันนะครับว่าจะหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขเริ่มเที่ยงคืนคืนนี้ครับ นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเปิดเผยผลการหารือแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาโดยผลการประชุมระบุว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่ ยี่สิบสี่นาฬิกาคืนนี้ และในวันพรุ่งนี้ตอน เจ็ดโมงเช้าจะให้กองทัพทั้งสองฝ่ายมาหารือร่วมกันโดยมีผู้ช่วยทูตทหารของอาเซียนมารับฟังการหารือของทั้งสองฝ่ายด้วย และจะมีการจัดประชุม จี บี ซี ในวันที่ สี่ สิงหาคมโดยมีกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ นายอันวาเผยว่านี่จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญที่จะนำไปสู่การลดระดับความขัดแย้งและความรุนแรงได้ครับ ท่ามกลางเฟคนิวส์ที่เกิดขึ้นทางแม่ทัพภาคที่สองอัดคลิปนะครับว่าตัวเองยังสบายดีอยู่กับลูกน้องที่แนวหน้าและเชื่อว่าทหารไทยทำได้ครับ จากกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพทหารกัมพูชาถือภาพถ่ายของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมกับใส่ข้อความว่า อาร์ ไอ พี สร้างความเข้าใจผิดและตื่นตระหนกในหมู่ประชาชน ล่าสุดพลโทบุญสินได้อัดคลิปวิดีโอพร้อมบอกว่าผมพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองยังอยู่กับพี่น้องประชาชนและปัจจุบันอยู่กับลูกน้องที่หน้าแนวอำนวยการรบอยู่ผมมั่นใจว่าทหารไทยทำได้และผมจะอยู่กับลูกน้องไปตลอดผมไม่เป็นไรสบายดีทุกอย่างและคิดถึงพี่น้องคนไทยทุกคนขอบคุณครับ ขณะที่กองทัพไทยได้ออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงต่อกรณีที่ทหารกัมพูชากล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเคมีในการปฏิบัติการชายแดนยืนยันว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงอย่างสิ้นเชิงและเป็นการบิดเบือนข้อมูลในลักษณะที่ร้ายแรงและไร้จริยธรรม ประเทศไทยยึดมั่นในอนุสัญญาห้ามอาวุธเคมีหรือว่า ซี ดับเบิลยู ซี อย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งดำเนินการทางทหารภายใต้กรอบกฎหมายมนุษยธรรมสากลและภาพที่กัมพูชานำมาประกอบการกล่าวหาก็เป็นเพียงภาพตัดต่อจากเหตุการณ์ดับไฟป่าที่ต่างประเทศซึ่งเป็นการจงใจสร้างข่าวปลอม กองทัพไทยจึงเรียกร้องให้ประชาคมโลกและองค์กรระหว่างประเทศร่วมตรวจสอบและประณามการกระทำดังกล่าวด้วยครับ ขณะที่เสเบิร์ตตั้งคำถามไปยังนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนมาเน็ตนะครับว่าได้ทิ้งความเป็นทหารของท่านไปหมดแล้วใช่ไหมถึงได้ใช้จรวดยิงระยะไกลโจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์ครับ พลตรีวันชนะสวัสดีผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกอรมน กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยว่าปัจจุบันพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชามีหมวกสองใบนะครับใบหนึ่งก็คือความเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนอีกใบเนี่ยท่านเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกแต่ตอนนี้ท่านเริ่มทิ้งความเป็นทหารไปแล้วใช่หรือไม่จึงไม่เห็นความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ของผู้บริสุทธิ์และได้ใช้อาวุธยิงระยะไกลทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ชาวไทยทั้งทั้งที่ตัวเองไปเรียนโรงเรียนทางทหารต่างประเทศที่มีชื่อเสียง สิ่งที่ผมตั้งคำถามถึงฮุนมาเน็ตก็ถือว่าเป็นในฐานะทหารด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องมายังเหตุการณ์นี้เลยที่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชายิงมาตกใส่บ้านของชาวบ้านที่บุรีรัมย์นะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ทำการเก็บกู้ทำลายณจุดเกิดเหตุครับ เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปปฏิบัติการทำลายกระสุนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของทหารกัมพูชาที่ยิงเข้ามาตกทะลุหลังคาใส่บ้านเรือนฝังกลางพื้นบ้านแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแต่เดชะบุญครับลูกกระสุนไม่ทำงานเจาะลึกลงไปห้าเมตรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับการตัดสินใจทำลายกระสุนครั้งนี้เจ้าหน้าที่เขาประเมินแล้วว่าการทำลายจรวดที่ฝังลึกใต้ดินแบบนี้จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าและสร้างความเสียหายน้อยกว่าถ้าเกิดพยายามกู้มันขึ้นมาซึ่งเจ้าของบ้านก็ยินยอมครับเจ้าหน้าที่ก็เลยดำเนินการตามความเหมาะสมเพื่อความปลอดภัยทำลายเรียบร้อยโดยเจ้าหน้าที่ได้กันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดที่มีการเก็บกู้ประมาณสองร้อยเมตรและเมื่อถึงเวลาก็จุดชนวนทำการระเบิดได้สำเร็จ จากการตรวจสอบพบว่าภายในบ้านเป็นหลุมดินขนาดใหญ่ลึกประมาณแปดสิบเซนติเมตรหลังคาบ้านก็ถูกแรงระเบิดเปิดออกไปครึ่งหลังนะครับฝาผนังปูนของบ้านไม่ได้รับความเสียหายหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะตรวจสอบแล้วก็ชดเชยเยียวยากันต่อไป เจ้าหน้าที่ยังฝากแจ้งเตือนประชาชนหากใครพบเห็นลูกระเบิดลักษณะนี้ตามทุ่งนาให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับจะได้ไปเก็บกู้อย่างถูกต้องครับ มาดูผลกระทบทางเศรษฐกิจกันบ้างธนาคารกรุงเทพนะครับได้ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของไทยปีนี้เหลือโตแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากปัญหาต่างๆที่รุมเร้าไม่ว่าปมขัดแย้งไทยกัมพูชาภาษีสหรัฐรวมถึงการเมืองภายในประเทศ นายกอบศักดิ์ภูตระกูลรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพระบุว่าสถานการณ์ปัจจุบันทั้งการส่งออกและการท่องเที่ยวชะลอตัวต่อเนื่องและการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าของสหรัฐก็ยังมีรวมถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแม้ยังไม่สามารถประเมินผลกระทบได้ชัดเจนแต่เริ่มส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนนักท่องเที่ยวและกำลังซื้อของประชาชน จึงคาดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะขยายตัวต่ำกว่า หนึ่งจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ และหากสถานการณ์ยังยืดเยื้ออาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำต่อเนื่อง สอง ปีซ้อนจนถึงปีหน้าปี หกเก้า ด้วย ส่วนเสถียรภาพของรัฐบาลยังต้องดูในระยะถัดไปว่าจะก้าวข้ามคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ ดังนั้นรัฐบาลต้องเร่งรับมือกับปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้โดยเร็วเพื่อรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและเป้าหมายการเติบโตระยะยาวครับ ข่าวบันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณญี่ปุ่นณภัทรเลยครับ
สวัสดีค่ะได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะกับ MonoCelebrity อยู่ด้วยกันกับญี่ปุ่นณภัทรค่ะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของลำไยไหทองคำนะคะที่ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยและก็ทหารบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับบอกว่าจะช่วยสนับสนุนเต็มที่อีกแรงค่ะ คนบันเทิงไทยไม่เคยทิ้งกันนะคะเช่นเดียวกับนักร้องลูกทุ่งสาวคิวทองลำไยไหทองคำที่ได้ร่วมแสดงพลังน้ำใจและส่งกำลังใจให้ผู้ได้รับผลกระทบด้วยการบริจาคเงินผ่านองค์กรต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดค่ะลำไยก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตพลังน้ำใจสู่ผู้ประสบภัยจากปัญหาชายแดนพร้อมขอบคุณทหารที่เสียสละเพื่อคนไทยเพราะบ้านใครใครก็รักซึ่งเธอเองทำอะไรได้ก็อยากจะช่วยเต็มที่ค่ะ
ช่วงวันแรก ๆ ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะหนูก็โอนผ่านเพจพี่พี่การจอมพลังแล้วก็พี่พี่บุ๋มปนัดดาบ้านใครใครก็รักอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดเหตุปะทะที่มันรุนแรงแล้วได้รับบาดเจ็บถึงขั้นแบบเสียชีวิตกันอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ทำอะไรได้เราก็อยากจะช่วยเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
ต่อกันด้วยนางแบบตัวแม่นะคะอย่างพี่ลูกเกดเมทินีค่ะที่บอกเลยว่าใครอยากจะเปรียบเทียบก็เชิญหลังจากเจ้าตัวนะคะทำรายการเฟ้นหานางแบบคล้ายกับรายการดังค่ะ No สน No care ก็ต้องยกให้กับนางแบบสาวตัวแม่อย่างพี่ลูกเกดเมทินีเนี่ยแหละค่ะที่ได้หันมาสร้างรายการใหม่เพื่อเฟ้นหานางแบบเองไม่วายเจอวิจารณ์พร้อมกับเปรียบเทียบหนักกับรายการดังที่ตัวเองเคยทำงานนี้พี่ลูกเกดก็เมินใส่เสียงวิจารณ์ของชาวเน็ตนะจ๊ะพร้อมกับบอกว่าการทำรายการเนี่ยเป็นคนละแบบกันใครอยากจะเปรียบเทียบก็ตามสบาย
อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าเป็นคนละแพลตฟอร์ม เปรียบเทียบก็เปรียบเทียบเถอะ จะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไป จะทำอะไรทำไป แต่หน้าที่ของเกดที่นี่คือเป็นครูและสอนแล้วปั้นให้เด็กไปเกิดที่เมืองนอกเท่านั้นแหละจะเอาอะไรอีก
จากตัวแม่สู่คุณพ่อนะคะนั่นคือพี่เป๊กสัญชัยค่ะที่ออกมาบอกเลยนะคะว่าส่งบอดี้การ์ดเนี่ยแอบซุ่มดูแลน้องลิยาเวลาลูกสาวกลับบ้านดึกค่ะ เอ่ยปากเลยค่ะว่าทั้งห่วงแล้วก็ห่วงเมื่อน้องลียาวัย สิบหก ปีลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพี่เป๊กสัญชัยและพี่ธัญญาธัญเรศโตเป็นสาวสวยสะพรั่งเลยล่าสุดได้เจอคุณพ่อเป๊กก็ยอมรับนะคะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยต้องไปฝึกซ้อมในการเป็นศิลปินทำให้ต้องกลับบ้านดึกจึงหลุดปากค่ะบอกว่าแอบจ้างบอดี้การ์ดให้ดูแลแบบไม่รู้ตัวพร้อมกันนี้ยังฝากติดตามผลงานของน้องลียาอีกด้วยค่ะ
ห่วงแต่ว่าห่วงมากกว่า เพราะว่าตอนนี้เขาต้องซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นทุกวันนะครับแล้วก็บางทีก็ไปเองกลับเองไปรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้ก็เป็นห่วงความปลอดภัยมากกว่า
เราต้องมีบอดี้การ์ดที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
จริงๆก็มีแอบแอบอยู่ ไม่หรอกเขาคงอยากให้คนภายนอกรู้ว่าให้เขารู้ว่าโตแล้วดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคู่นี้โดนเมาส์แรงมาก คุณผู้ชมว่าเลิกกันแล้ว ล่าสุดแบงค์กับพิมถาค่ะ ก็เลยควงกันออกมาตอกย้ำว่ารักยังหวานนะคะพร้อมมีคุยเรื่องแต่งงานกันแล้วด้วยจ้ะ ไม่มีภาพคู่หวานออกมาให้ได้เห็นนะคะจนมีข่าวมาว่าคู่ของหนุ่มแบงค์ทิติกับแฟนสาวพิมถาฐานิดาได้เลิกรากันแล้ว ล่าสุดค่ะแบงค์ก็เลยควงพิมถาออกงานเคลียร์ข่าวลือ ยืนยันว่ารักยังหวานดีแม้ไม่ค่อยลงรูปคู่ แถมยังบอกด้วยนะจ๊ะว่ามีคุยเรื่องแต่งงานกันไว้แล้ว แต่ขอรอสร้างฐานะให้มั่นคงก่อนค่ะ
เหมือนเป็นตอนเด็กๆทุกคนก็คงแบบเออโตมาอยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอเราโตมาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราต้องโฟกัสเยอะ
ไม่คือเรามีคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้ว เราทั้งคู่ก็ต่างตกลงลงมติกันว่าเราก็ตั้งใจทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยพร้อมเมื่อนั้นยังอยากจะทำตัวเองให้พร้อมที่จะสามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ก่อนดีกว่าก่อนที่จะแบบไปขอสู่ลูกสาวเขามาอะไรอย่างเงี้ย
ถัดมาที่ซีรีส์คนน่ารักมักใจร้ายนะคะที่วันนี้ค่ะพี่ซันขอเคลียร์ใจกับน้ำขิง หลังจากมีเรื่องผิดใจกันค่ะ ทำเอาแฟนๆอินตามไปกับความสัมพันธ์ของพี่ซันและน้ำขิงในซีรีส์คนน่ารักมักใจร้าย ที่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่พี่ซันต้องเคลียร์ใจ หลังจากทำน้ำขิงใจพังเพราะว่าดันเข้าใจผิด จนเป็นเหตุทำให้น้ำขิงเนี่ยต้องเสียใจหนักมาก งานนี้พี่ซันจะงอน้ำขิงได้สำเร็จไหมขณะที่ด้านของพี่มะนาวเองก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะเพราะว่ากว่าพี่ตูนจะรู้หัวใจตัวเองเนี่ยก็เล่นทำเอาคนรอบตัวถึงกับปั่นป่วนไปหมด มาติดตามทั้งสองคู่ได้คืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง Mono29 ค่ะ
ผมอยากจะขอบคุณพี่ซันทำให้ผมรู้ว่าหัวใจของผมอยู่ที่ไหน ผมว่าเราไปกันต่อไม่ได้
พี่พูดอะไรผิดอ่ะ ขิงไม่อยากฟัง ฟังอย่ามาจ้า มีสติเลยนี่ ฟังพี่ได้ไหม
ปิดท้ายเอาใจแฟนบอลกันหน่อยนะคะ Mono Max ค่ะ จัดแพ็กเกจให้ดูบอลแบบครบทุกแมตช์เลย
เชียร์มันกว่าครบทุกแมตช์ที่ MonoMax แค่มี Android ที วี หรือกล่อง Android Box ที่รองรับระบบปฏิบัติการ Google Play เข้า Google Play Store ติดตั้ง MonoMax เปิดแอปพลิเคชัน และสมัครบัญชี สแกน คิว อาร์ Code เพื่อสมัครแพ็กเกจ เลือกแพ็กเกจ Standard ลีกใหญ่ บอลไทย รวมครบในแพ็คเดียว รายเดือน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว MonoMax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป
ครบด้วยราคาดีอีกรีบสมัครเลยทั้งหมดนี้คือ MonoCelebrity ค่ะแบงค์
ขอบคุณนะครับ คุณญี่ปุ่นครับ
ยินดีค่ะ
ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono ยี่สิบเก้า กันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Mono ข่าวค่ำครับ